เอ้ย หลายแต้มบ่เจ้าว่า โดยเชฟเบิร์ด เบิร์ดเชฟกระทะหรู กับผลไม้พื้นบ้านของเราครับ เขาเอิ้นว่าหยังจัน หมากอะไรนี่
มะค้อ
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 มะค้อ ภาษาภาคกลางก็มะค้อ ภาคอีสานล่ะ
บักค้อ
บักค้อ ภาคใต้เด้
เรียบ
<laughs> นึกว่าสิเล่นภาคใต้นำอีกอยู่ <laughs> โอ้โห ค้อครับ บักค้อ บักค้อ